สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Black Cat Tarot นะคะ กับการทำนายดวงแบบ Pick a Deck หรือ Pick a Card นั่นเองนะคะ ก็คือการทำนายดวงแบบการสุ่มเลือกกองไพ่นะคะ และในคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำนายกันในหัวข้อที่ว่าใครกำลังแอบคิดถึงคุณอยู่นะคะ ซึ่งสำหรับแม่หมอนะคะ แม่หมอก็หวังว่าเพื่อนๆนั่นเองนะคะที่กำลังเป็นคนที่คิดถึงแม่หมอนะคะ ซึ่งแม่หมอก็ ต้องขออภัยนะคะที่ห่างหายการทำคลิปไปหลายวันนะคะ ซึ่งเนื่องด้วยจากแม่หมอก็มีงานประจำทำด้วยนะคะ ก็คือต้องทำงานประจำด้วย แล้วก็มีคิวดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ซึ่งแม่หมอก็จะพยายามนะคะ หาเวลาในการทำคลิปให้บ่อยๆขึ้นนะคะ กติกาของเรานะคะก็เหมือนเดิมนะคะ แม่หมอมี 3 กองไพ่ให้เลือกนะคะ โดยเราจะเริ่มจากฝั่งนี้นะคะ เป็นกองที่ 1 ของเรานะคะ กองที่ 2 และกองที่ 3 นะคะ ก็เช่นเดิมนะคะ แม่หมอก็จะให้เพื่อนๆนะคะ หลับตานะคะ ตั้งจิตอธิษฐานแต่คลิปนี้ก็ไม่ต้องนึกถึงใครก็ได้นะคะ ก็ให้ทำจิตให้สบายให้ทำจิตให้ว่างนะคะ แล้วก็ให้ พอลืมตาขึ้นมานะคะ ให้มองไปที่กองไพ่เนาะถ้าผีเสื้อกองไหนที่เรารู้สึกว่าชอบมากที่สุด หรือมีพลังดึงดูดกับเรามากที่สุดก็ให้เลือกกองนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปลุ้นกันนะคะ ว่าคนที่แอบคิดถึงคุณอยู่เนี่ยจะตรงกับคนที่คุณคิดไว้ไหมนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ แม่หมอก็ต้องขอกล่าวไว้ตรงนี้นะคะ ว่าการทำนายดวงแบบนี้นะคะ เป็นการรวบรวมพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะคะ แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณแล้วก็เลือกรับไปแต่พลังงานบวกนะคะ ถ้าไหนที่เราฟังแล้วรู้สึกว่าไม่เหมาะกับเราไม่ตรงกับเราไม่ต้องรับไปนะคะ ให้ถือว่าเข้ามาดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการคำตอบที่เฉพาะเจาะจงกับตัวเองนะคะ ก็ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ซึ่งแม่หมอจะให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ ในช่องทางในการติดต่อแม่หมอนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูคำทำนายนะคะ แม่หมอก็ขอกำลังใจนะคะ ด้วยการกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆความคิดเห็นเลยนะคะ โอเคค่ะหากเพื่อนๆเลือกกองไพ่ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูคำทำนายกันเลยค่ะ มาเริ่มกันกับเพื่อนๆกองที่ 1 ของเรานะคะ กับทีมผีเสื้อตัวสีฟ้าของเรานะ กับหัวข้อของเราในคลิปนี้นะคะ ใครกำลังแอบคิดถึงคุณอยู่นะคะ ก่อนอื่นเลยแม่หมอก็ต้องขอเช็คพลังงานโดยรวมนะคะ ของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่ 1 กันก่อนนะคะ ว่าพลังงานจะตรงกับคุณไหมนะ ราชาถ้วยค่ะ The Emperor แล้วก็สามไม้เท้านะคะ พลังงานโดยรวมนะคะของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่1นะคะ แม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะ คุณเป็นคนที่ ใจบุญใจกุศลใจดี มีความแบบ มีความเป็นผู้ใหญ่ใจดีอะค่ะ ไม่ว่าเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ช่างนะคะ แต่คุณจะมีความแบบว่ามีความเป็นผู้ใหญ่อยู่ในตัวเองอะค่ะ เป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือคนอื่น เขาต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่ หรือเป็นคนที่มีดวงแบบว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้นะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีความแบบว่า มีความเป็นผู้นำสูง มีความเป็นแบบ มีพลังงานของคนที่สามารถแบบดูแลคนอื่นได้ดี อย่างเงี้ยค่ะนะ แล้วก็ ถ้าในเรื่องความรักนะ แม่หมอมองว่าเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองเนี้ย ณ ตอนเนี้ยคุณอาจจะอยู่ในช่วงที่เหมือนแบบว่า คุณอาจจะกำลังเฝ้ามองใครอยู่ หรืออาจกำลังเฝ้ารออะไรอยู่อย่างมีความหวังนะคะ โดยที่คุณยังไม่รู้เลยว่า ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง นะ แต่คุณก็ยังรู้สึกมีความหวังและยังรู้สึกแบบว่าก็ยังรออยู่ อย่างเงี้ยค่ะ ยังรอคำตอบ ยังรอใครคนหนึ่งอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือพลังงานโดยรวมนะของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่1นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าแล้วใครกันนะคะ ใครกันที่กำลังแอบคิดถึงคุณอยู่ จะใช่คนที่คุณคิดไว้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยค่ะ แม่หมอก็จะบอกประมาณถึงประมาณลักษณะของคนคนนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็ ไป ดูเอานะคะว่าจะตรงกับคนที่คุณคิดไว้หรือเปล่านะ ก็มาเริ่มกันกับไพ่5ใบแรกค่ะ Justice ค่ะ 4ไม้เท้า 1ดาบ เด็กถือไม้เท้า The Star ค่ะ พลังงานโดยรวมนะคะของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่1นะ พลังงานโดยรวมของคนที่ กำลังแอบคิดถึงคุณนะ แม่หมอมองว่าคนคนนี้นะ เป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นคนที่แบบว่ามีความละเอียดอ่อน มีเหตุมีผลนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่แบบว่า คือเขาอาจจะทำงานอะไรที่มันเกี่ยวกับด้านการแบบว่าเอกสารหรืองานตรวจตรางานอะไรที่มันต้องใช้ความละเอียดรอบคอบอย่างมากอย่างเงี้ยค่ะที่มันอาจจะเกี่ยวกับเอกสารด้วยก็เป็นได้นะคะหรือบางท่านอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับกฎหมายโดยตรงเลยอย่างเงี้ยก็ได้ก็เป็นได้เช่นกันนะคะ ต้องบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีความสุขุมนะคะเป็นคนที่มีความสุขุมเป็นคนใจเย็นแล้วก็เป็นคนที่ ต้องบอกว่าเป็นนักสู้คนหนึ่งเลยอะค่ะเขาเป็นคนที่แบบว่า มีเหตุมีผลสู้ด้วยเหตุและผลนะคะคนคนนี้เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นแต่เขาจะไม่ได้แบบว่าสู้แบบ หัวชนฝาไม่มีเหตุมีผลหรืออะไรหรือใช้อารมณ์คือคนคนนี้จะใช้ไม่ใช่เป็นคนใช้อารมณ์นะคนคนนี้จะเป็นคนที่มีเหตุมีผลสู้ด้วยเหตุและผลแล้วก็จะใช้เหตุผลมาก่อนทุกๆอย่างเหตุผลและความถูกต้องนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือพลังงานจากไพ่5ใบแรกเนาะแล้วเดี๋ยวเราเปิดเพิ่มอีก5ใบนะคะ ราชาถ้วยเขามีพลังงานคล้ายๆกับคุณด้วยนะคะเนี่ยเมื่อกี้ตัวคุณมีราชาถ้วยตัวเขาเองก็มีเด็กถือถ้วยค่ะแล้วก็ The Moon 9ไม้เท้า แล้วก็7เหรียญนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ต้องบอกว่าเป็นคนจิตใจดีด้วยนะคะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น ต้องบอกว่าเป็นคนที่ ชอบ support หรือแบบใจบุญใจดีใจบุญใจกุศลชอบ support หรือช่วยเหลืองานสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคนคนนี้นะต้องบอกแม่หมอต้องบอกว่า เขา มีคนคนนี้ ไม่ใช่แค่แอบคิดถึงคุณด้วยนะ มีการแอบแบบแอบหวง <laughs> แอบหวงแอบห่วงอยู่แบบ อาจจะแบบแอบดูแอบส่องคุณอยู่ด้วยนะคะเนี่ยคนนี้แล้วอาจมีอารมณ์แบบว่าอาจจะแอบหวงอยู่ในใจอยู่ลึกๆอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วแม่หมอมองว่าเขาจริงๆอ่ะเขาคนคนนี้ เหมือนเขาอยากคุยกับคุณนะ แต่มันก็เหมือนกับว่าระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันอาจจะยังมี อุปสรรคอยู่ยังมีเรื่องที่ทำให้ต้องแบบว่าต้องคิดอย่างละเอียดถี่ถ้วนยังมีเรื่องความอาจจะมีเรื่องความถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งทำให้ตัวเขาเองอ่ะรู้สึกแบบ รู้สึกยังแบบยังทบทวนอะไรหลายๆอย่างอยู่แต่เอาจริงๆแม่หมอมองว่าเขาไม่ใช่แค่คิดถึงคุณอย่างเดียวนะเขาอยากคุยกับคุณด้วยนะคะคนคนเนี้ย มันเป็นพลังงานของคนที่แบบว่า อยากพูดอยากคุย อยากแบบ เหมือนแบบอยากติดต่อกับคุณนะคะแต่บางทีมันอาจจะเหมือนแบบอย่างเหมือนแม่หมอบอกไปอะว่ามันมีเรื่องความถูกต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งบางทีนะแม่หมอมองว่าพลังงานของเพื่อนๆกองนี้มันอาจจะเหมือนเป็นการแอบไม่ใช่แค่แอบคิดถึงมันอาจจะเป็นการแอบชอบ ซึ่งใครคนหนึ่งอาจจะยังอยู่ ในสถานะที่ไม่ชัดเจน หรืออาจจะยังมีเจ้าของอยู่ก็เป็นได้นะคะ มันเลยทำให้ไม่อันนี้แม่หมอไม่ได้เจาะจงนะว่าเป็นคุณทางคุณหรือทางเขา คือมันอาจจะเป็นพลังงานที่สลับกัน หรืออาจจะเป็นทั้งสองฝ่ายเลยก็ได้นะคะ เพราะมันมีแม่หมอมีความรู้สึกมันมีพลังงานถึงความถูกต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่แม่ต้องบอกว่าคนคนนี้ เขาแอบคิดถึงคุณมากนะแล้วก็อยากคุยกับคุณด้วย แม่หมอมองว่าเขาเฝ้าดูคุณอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ เนี่ยคนคนนี้เพื่อนๆก็ต้องลองไป พิจารณาดูนะคะ ว่าจะเป็นใช่คนที่คุณคิดไว้หรือเปล่านะ ลักษณะดังอย่างแบบตามลักษณะที่แม่หมอได้บอกไปนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่แบบว่าต้องบอกว่า มีลักษณะเป็นเหมือนแบบเหมือนผู้ใหญ่ใจดี ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ช่างเขาจะมีความคล้ายๆคุณอะมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวนะ เป็นคนที่มีความละเอียด ถี่ถ้วน เป็นคนที่มีความรอบคอบ เป็นคนที่ต้องบอกว่ามีความสุขุม มีความใจเย็นนะคะ คนคนนี้นะ แล้วก็ ต้องบอกว่า เป็นคนที่แบบจิตใจดี จิตใจอ่อนโยนนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานของเขานะคะ ของคนที่กำลังแอบคิดถึงคุณอยู่นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ได้แอบคิดถึงธรรมดานะคะเนี่ย เขาก็คิดถึงมากแล้วก็เฝ้ามองคุณอยู่นะคะ อาจจะแอบส่องแอบดูอยู่นะคะ อันนี้ก็คือพลังงานโดยรวมนะคะ ของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองหนึ่งค่ะ แม่หมอก็ต้องขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันกับเพื่อนๆกองที่2กันเลยค่ะ มาต่อกับเพื่อนๆกองที่2ของเรากันเลยนะคะ กับหัวข้อของเราในคลิปนี้ก็คือ ใครกำลังแอบคิดถึงคุณอยู่นะคะ เรามาดูมาลุ้นกันนะว่าจะตรงกับคนของคุณหรือคนที่คุณคิดไว้หรือเปล่าเนาะแต่ก่อนอื่นเลยแม่หมอก็ต้องขอเช็คพลังงานโดยรวมนะคะ ของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่2กันก่อนนะคะ ว่าพลังงานจะตรงกับเพื่อนๆไหมนะ2ถ้วยค่ะ ราชินีดาบ แล้วก็1ดาบ พลังงานโดยรวมนะคะ ของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่2นะ แม่หมอมองว่าคุณเป็นคนให้ความสำคัญกับความรักนะคะ เป็นคนที่ต้องบอกว่าเป็นคนจริงจัง เป็นคนรักษาคำพูดนะ คุณเป็นคนที่แบบว่า ถ้าในเรื่องความรักเนี่ย ความซื่อสัตย์ต้องมาก่อน ความซื่อสัตย์เป็นอะไรที่ จำเป็นแล้วก็สำคัญกับคุณมาก ความซื่อสัตย์ต้องมาก่อน เงินทองหรือทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณเป็นคนที่ต้องบอกว่า คือต้องชัดเจนแล้วก็ต้องแบบว่าต้องให้ใจทั้งแล้วก็ต้องแบบว่า ต่อทั้งต่อหน้าและลับหลังต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นพลังงานโดยรวมนะคะของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่2นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วใครกันที่กำลังแอบคิดถึงคุณอยู่นะคะแม่หมอก็จะบอกประมาณเป็นลักษณะของคนคนนี้นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูมาลุ้นกันนะคะว่าจะตรงกับ คนที่คุณคิดไว้หรือเปล่านะคะ มาเริ่มกันกับไพ่5ใบแรกค่ะ2ดาบ แอบส่องคุณทางโซเชียลมากๆเลยนะคะเนี่ยคนเนี้ย7เหรียญ Justice ค่ะ1เหรียญ แล้วก็อัศวินถ้วย ก็ต้องบอกนะคะว่าคนคนนี้พลังงานโดยรวมของคนเนี้ยลักษณะบุคลิกโดยรวมต้องบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ ต้องบอกว่ามีความ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมีความมั่นใจในตัวเองนะคะเป็นคนที่ต้องบอกว่าคนคนนี้มีลักษณะที่ค่อนข้างที่ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการงานอะ แม่หมอมองว่าเขาอาจจะทำงานที่อะไรที่มันเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีสื่อสารหรือพวกโซเชียลมีเดียหรือการขายของพวกออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะที่มันเกี่ยวกับ พวกเทคโนโลยีหรือการใช้เครื่องมือสื่อสารอย่างเงี้ยค่ะ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์ทางด้านนี้หรือเก่งทางด้านนี้นั่นเองนะคะเนี่ยเป็นคนที่ต้องบอกว่าคนคนนี้ลักษณะคือเป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ต้องบอกว่า เป็นคน friendly เป็นคนที่อัธยาศัยดีอะค่ะเป็นคนที่มีกัลยาณมิตรที่ดีเยอะนะคนคนนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือเพื่อนฝูงชอบช่วยเหลือคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนมีน้ำใจนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นพลังงานโดยรวมเนาะของ คนที่กำลังแอบคิดถึงคุณนะแล้วเดี๋ยวแม่หมอเปิดเพิ่มอีก5ใบนะคะจะได้ขยายความเพิ่มนะ6ดาบค่ะ ราชินีเหรียญ2ไม้เท้า9ดาบ แล้วก็ The Fool นะคะ ต้องบอกว่าคนคนนี้มีเกณฑ์เป็นคนไกลสูงมากนะคะเป็นคนไกลหรือบางทีเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้เหมือนกันเลยนะคะหรืออาจจะเป็นคนไทยในต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยแต่คนคนนี้ต้องบอกว่าอีกลักษณะหนึ่งที่โดดเด่นของเขาก็คือ เขาอาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะแล้วก็หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบว่าอาจจะทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับการต้องติดต่อกับชาวต่างชาติอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือการต้องใช้แบบว่า เป็นที่ปรึกษาหรือใช้ภาษา ภาษาที่สองอย่างเงี้ยค่ะนะคนคนนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีลักษณะค่อนข้างที่จะแบบว่า เก่งทางด้านภาษาหรืออาจจะเป็นผู้ให้คำปรึกษาคนอื่นก็เป็นได้เนาะคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ จริงๆอ่ะเขาเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันเหมือนแบบว่า จับต้องไม่ได้หรือมันเป็นอะไรที่เพ้อฝันนะคนคนนี้จริงๆเขาเป็นคนที่ชอบอะไรที่ มันเป็นรูปธรรมนามธรรมอะไรที่มันจับต้องได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าคนคนนี้เป็นลักษณะเป็นคนที่รสนิยมสูงด้วยนะเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันแบบว่า กินหรูอยู่สบายอะไรหรือประมาณนี้ค่ะหรือการแต่งตัวเนี่ยต้องแบบว่าต้องดูดีอย่างเงี้ยค่ะก็คือมีรสนิยมในตัวเองเนาะแล้วก็เป็นคนที่ต้องบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่แม่หมอได้บอกไปตั้งแต่ต้นนะลักษณะเขาอะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเป็นคนที่คือ ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆจะเป็นคนที่ชอบลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนั่นเองนะคะคนอันนี้ลักษณะของเขาเนาะ แล้วแม่หมอมองว่า คนคนนี้ ที่เขากำลังแอบคิดถึงคุณเนี่ย เขาไม่ได้แอบคิดถึงธรรมดานะต้องบอกว่าเขาแอบคิดถึงมากนะ แล้วก็ คืออาจจะแอบส่องคุณด้วยนะคะทางโซเชียลมีเดียนั่นเองเนี่ยตรงๆเลยนะคะคนคนนี้เพราะว่าแม่หมอได้บอกไปว่าเขามีเกณฑ์เป็นคนไกลเนาะเพราะฉะนั้นทางที่เขาจะส่องคุณได้หรือ ดูติดตามความเคลื่อนไหวของคุณได้ก็คือเป็นทางโซเชียลมีเดียนั่นเองแล้วแม่หมอมองว่าเขาก็แอบส่องคุณอยู่นะคนคนนี้นะแล้วก็เขาค่อนข้างคิดถึงคุณมากนะต้องบอกว่ามากมากที่สุดเลยแหละ แล้วตัวเขาเองอะแม่หมอมองว่าคนคนนี้เป็นคนโสดนะคะ ยังเป็นคนโสดอยู่ แล้วก็เป็นคนที่ต้องบอกว่ามีลักษณะที่ต้องออกว่า อาจจะเป็นคนที่รักค่อนข้างที่แบบว่า รักอิสระมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆเลยนะอาจจะเป็นคนที่ออกแนวแบบว่ามีสไตล์เป็นของตัวเองอะบางทีอาจจะออกแนวอินดี้อินดี้นิดนึงอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่บางทีก็อาจจะเข้าใจเขายากนิดนึงนะคะ แต่ที่แน่ๆคือไม่ว่าจะเข้าใจยากไงแต่เขาคิดถึงคุณค่ะคนคนนี้นะคิดถึงคุณมากด้วยแล้วก็ แอบดูแอบส่องแอบคอยเฝ้ามองดูคุณอยู่เลยอะค่ะคือแบบแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขา คือสำหรับคุณกับเขาอะหรืออีกอย่างหนึ่งมันมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมาแบบ มาในลักษณะเพื่อนก็ได้นะคะการที่เขาแบบว่า คุณอาจจะเหมือนแบบ อาจจะเป็นคนที่คุณคิดว่าเขาคุณอาจจะมองเขาเหมือนแบบเหมือนเพื่อนอย่างเงี้ยแต่เอาจริงๆอะเขาอาจจะเหมือนแบบว่า คุณอาจจะคิดกับเขาแค่เพื่อนแต่เขาอาจจะคิดถึงคุณมากกว่าเพื่อนอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะมันเป็นลักษณะแบบนี้นะเขาอาจจะเข้ามาหาคุณคล้ายๆเหมือนลักษณะของก็แบบว่าการเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ แม่หมอมองว่าจริงๆลึกๆในใจแล้วอะเขาคิดกับคุณมากกว่านั้นนะคะ เขาคิดแบบ คิดไม่ตกเลยแหละคนคนนี้ บางทีมันอาจจะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอะคะแบบว่าเหมือนเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดแต่ไม่กล้าบอกอย่างเงี้ยอาจจะแบบว่าดูภายนอกเขาก็อาจจะแบบว่า ดูเป็นตัวของตัวเองดูเหมือนเป็นคนโสดๆสบายๆหลั่นล้าไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ลึกๆในใจคนเนี้ยเขาแอบคิดถึงคุณนะคะแอบคิดถึงแล้วก็ เนี่ย แอบดูแอบส่องแอบติดตามความเคลื่อนไหวคุณตลอดเวลาเลยนะคะอันนี้ก็คือลักษณะของคนที่แอบคิดถึงคุณนะคะเพื่อนๆกองที่2แม่หมอก็ต้องขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะขออวยพรเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้โชคดีกันทุกคนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่3กันเลยค่ะขอบคุณค่ะ มาต่อกับเพื่อนๆกองที่3ของเรากันเลยนะคะกับหัวข้อของเราในคลิปนี้ก็คือใครกำลังแอบคิดถึงคุณอยู่นะคะ เรามาดูมาลุ้นกันนะคะว่าจะตรงกับคนที่คุณคิดไว้หรือเปล่าเนาะก่อนอื่นเลยแม่หมอก็ต้องขอเช็คพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่3กันก่อนนะคะว่าพลังงานจะตรงกับคุณหรือเปล่านะคะ1ไม้เท้าค่ะ2ไม้เท้าแล้วก็9ดาบนะคะ พลังงานโดยรวมนะคะของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่3นะคะต้องบอกว่าแม่หมอมองว่าคนที่เพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้คุณเป็นคนเก่งนะคุณเป็นคนรักความก้าวหน้า ถ้าคุณอยู่ในวัยเรียนก็ต้องบอกว่าคุณก็ต้องบอกว่าเป็นแบบ เป็นหัวกะทิอะค่ะเป็นคนเรียนเก่งคนหนึ่งเลยนะเป็นคนที่ต้องบอกว่ามีความสามารถด้านภาษา เลยนะคะหรือถ้าคุณอยู่ในวัยทำงานแม่หมอก็ต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากๆนะคะแล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับด้านการให้คำปรึกษาหรืออาจจะต้องเกี่ยวกับการใช้ภาษาอย่างนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักแม่หมอมองว่าตอนนี้คุณอาจจะกำลังเดียวกับคนไกล หรืออาจจะกำลังคิดถึงคนไกลอยู่ก็เป็นได้นะคะอันนี้ก็คือพลังงานโดยรวมนะคะของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่3เนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูมาลุ้นกันนะคะว่าแล้วใครกันนะคะที่กำลังแอบคิดถึงคุณอยู่จะใช่คนที่คุณคิดไว้หรือเปล่านะคะหรือจะตรงกับคนของคุณไหมนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ แต่แม่หมอก็จะบอกเป็นประมาณลักษณะของคนคนนี้นะคะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันกับไพ่5ใบแรกเลยค่ะ7ไม้เท้าค่ะ10ถ้วย อัศวินไม้เท้า The Devil ค่ะ3เหรียญนะคะ พลังงานโดยรวมนะคะของคนที่กำลังแอบคิดถึงคุณอยู่เนาะ แม่หมอมองว่าลักษณะโดยรวมนะคะของคนคนนี้จาก5ใบแรกเนี่ย คนคนนี้เป็นคนที่ต้องบอกว่า เป็นคนเก่งเป็นคนรักความก้าวหน้านะคะ ต้องบอกว่าเป็นคนขยัน แล้วก็เป็นลักษณะคือ คนคนนี้เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะถ้าเขามีครอบครัวเขาเป็นคนที่รักครอบครัวแต่บางครั้งอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบแอบเจ้าชู้นะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แอบเจ้าชู้นิดหนึ่งนะ แต่เขาเป็นคนที่ ต้องบอกว่าคนคนนี้มี passion มีไฟในตัวสูงไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องงานหรือเรื่องแบบเรื่อง relationship เรื่องความสัมพันธ์ก็แล้วแต่นะคะเขาเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่แบบลุยๆอ่ะถ้าเขาเป็นคนที่เขารักใครชอบใครเขาคนนี้ก็จะลุยๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องการงานก็จะเป็นคนที่แบบว่ามีไฟในการทำงานค่อนข้างสูงเลยอะค่ะเป็นคนที่แบบว่าเวลาเขาทำอะไรอ่ะเขาสามารถโฟกัส กับสิ่งที่ทำได้ดีนะคะคนคนนี้นะอาจจะแบบว่า ตอนนี้กับงานที่เขาทำบางคนเนี่ยอาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านการแบบออกแบบหรืออะไรประมาณนี้ก็เป็นได้นะหรืออาจมันคือไม่ได้เป็นทุกคนเนาะเพราะว่าคนเข้ามาดูคลิปเยอะแยะนะคะแต่ว่ามันพลังงานโดยรวมอะบางที แม่หมอมองว่าเขาอาจจะทำงานอะไรที่มันแบบว่ามีการแบบว่าเกี่ยวกับการออกแบบวางแผนหรืออะไรประมาณนี้ค่ะหรือที่มันต้องมีการแบบว่าแปลนงานออกแบบงานวางแผนงานประมาณนี้เนาะถ้าแบบว่าในลักษณะของงานของเขาอะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงค่ะเป็นประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดเพิ่มอีก5ใบนะคะจะได้ขยายความเพิ่มนะ3ถ้วยค่ะ6ถ้วย The Star 4ดาบ แล้วก็ The Hangman นะคะ พลังงานโดยรวมนะคะของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่3เนี่ยต้องบอกว่าคนที่คิดถึงคุณอยู่เนี่ย มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงมากเลยนะคะว่าจะเป็นคนเก่าของคุณนะคะ อาจจะเป็น แฟนเก่าโดยตรงเลยหรืออาจจะเป็นคนที่ คุณเคยรู้จักดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ว่า คุณกับเขาจะเคยคบกันจริงจังหรือเปล่าแต่คือเป็นคนที่คุณเคยรู้จักอยู่แล้วหรือคุณรู้จักเขาดีแล้วอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นเพื่อนเก่าอย่างเงี้ยก็เป็นได้นะ แล้วก็แบบ แต่ที่แน่ๆมันเป็นพลังงานของคนเก่าอะค่ะคนที่คุณรู้จักดีอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าเขาแบบ คือคุณกับเขาอะมันมีพลังงานของความสัมพันธ์ที่มันเป็นเหมือนมีคนเป็นคู่ที่ ต้องบอกว่ามันมีอะไรที่ผูกมัดระหว่างคุณกับเขาไว้อะค่ะเนี่ยเพราะว่า The Devil ขึ้น The Shadow Side The Devil นั่นเองนะคะมันเป็นอะไรที่พลังงานของคนที่ตัดกันไม่ขาดเป็นอะไรที่ยัง มีความผูกพันกันอยู่นั่นเองนะคะ ถ้าแม่หมอมองว่าณตอนเนี้ยถ้าคุณกับเขาอะถ้าความสัมพันธ์มันนิ่งๆเพราะว่ามันแม่หมอบอกไปว่ามันเป็นคนรักเก่าอะเนาะแน่นอนว่าตอนนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้คุยกันแล้วหรืออาจจะนิ่งไปแล้วเนี่ย แม่หมอมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาอยากคืนดีนะ เหมือนเขาอยากแบบอยากขอโอกาสอยากกลับมาคืนดีอีกครั้งหนึ่งนะเขาไม่ได้แค่แบบแค่คิดถึงคุณนะคะ เขาเหมือนแบบว่าพยายามที่จะ เหมือนอยากพัฒนาความสัมพันธ์หรือเหมือนอยากแบบว่าอยากจะขอเลื่อนขั้น ได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะอยากจะแบบว่าจากที่แบบมันนิ่งๆหรือมันจบไปแล้วอยากแบบอยากขอเลื่อนขั้นอยากขออัปเกรดอยากขอแบบหรืออยากขอคืนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะแม่หมอมองว่าเขาแบบ มันเป็นพลังงานของ คนรักเก่าหรือคนเก่าๆอะค่ะ แล้วแม่หมอก็มองว่าคุณกับเขามันยังเหมือนยังมีบุญสัมพันธ์กันอยู่ยังเหมือนแบบว่ายังมีอะไรที่มันยังทำให้แบบว่ายังตัดกันไม่ได้ตัดกันไม่ขาดนะคะถึงแม้ว่าตอนเนี้ยความสัมพันธ์มันอาจจะนิ่งไปแล้วหรือเขาอาจจะดูนิ่งๆไปแล้วเงี้ยแต่ลึกๆอะแม่หมอมองว่าเขายังเหมือนยังอยากกลับมาคืนดีกับคุณยังอยากกลับมาคุยกับคุณยังเหมือนอยากกลับมาขอโอกาสนะคะ แล้วแม่หมอก็มองว่าคนคนนี้ก็ยังรอนะ รอด้วยแบบว่า ไม่ไปไหนด้วยรอด้วยจิตใจที่ ยังมั่นคงแล้วก็ยังแบบว่ายังแน่วแน่อย่างเงี้ยค่ะเนี่ย The Hangman ขึ้นคือแบบว่าห้อยหัวรอเลยคือแบบไม่ไปไหนอย่างเงี้ยค่ะก็ยังแบบว่า ยังยึดมั่นยังจะอยู่ณตรงนี้นั่นเองนะคะ คือ ที่สำคัญน่ะแต่ที่แน่ๆแม่หมอมองว่าคนที่แบบว่ากำลังแอบคิดถึงคุณอยู่เนี่ย น่าจะเป็นคนเก่าๆของคุณนะคะเพื่อนๆกองที่3นะ แม่หมอก็ ต้องขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ขออวยพรนะคะให้เพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้โชคดีกันทุกคนนะคะแล้วเดี๋ยวไปแล้วเพื่อนๆก็ไปดูนะคะว่าคนเก่าๆของคุณอะมีลักษณะตรงกับ ที่แม่หมอได้กล่าวมาหรือเปล่านะคะถ้าตรงก็นะคะเขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะเพื่อนๆโอเคค่ะก่อนแม่หมอจะ จบคลิปนี้แม่หมอก็ขอฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่หมอด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามแม่หมอในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะแม่หมอก็จะพยายามหาเวลานะคะทำคลิปบ่อยๆนะคะโอเคค่ะแม่หมอก็ต้องขอจบความทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ